มาเก็บมะเขือนะคะ น้องของโอก้าซังนะคะ เป็นสวนของน้องเขาค่ะ ที่เราพามาลี้จังมาเดินเล่นนะคะ มีแตงด้วยค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ khun pink Japan นะคะ ตอนนี้ก็พาลี้จังมาเดินนะคะ ยังอยู่กิวชิวอยู่เลยค่ะ ทุ่งนาประเทศญี่ปุ่นนะคะ สวยมากเลยค่ะ ข้าวออกรวง สวยมากนะคะ พาลี้จังออกมาเดินค่ะ 6:19 นาที 20 นาทีนะคะ สวยมากนะคะ คิดถึงเมืองไทย คิดถึงบ้านเราเลยค่ะ คิดถึงบ้านเลยค่ะ คิดถึงเมืองไทยนะคะ เห็นต้นข้าว เห็นรวงข้าว ลี้จังไม่ลงไป ลี้จังไม่ลง ดาเมะ ประเทศญี่ปุ่นปลูกข้าวปีละครั้งนะคะ ถ้าไม่มี ประเทศญี่ปุ่นไม่เหมือนบ้านเราต้องรอฝน ไม่ต้องรอค่ะ เขาจะมีที่ปล่อยน้ำใส่เลยนะคะ ใส่ที่นาแล้วก็ใช้รถปลูกข้าวค่ะ ตอนนี้เราอยู่กิวชิวฟุกุโอกะเคนเมียมาชินะคะ ไปกันลูก เดินเดินเดิน สวัสดีตอนเช้าที่กิวชิวฟุกุโอกะเคนเมียมาชินะคะ วันนี้พาลี้จังมาเดินค่ะ ยังอยู่ที่กิวชิวอยู่เลยค่ะ เดินมาไกลมากนะคะวันนี้ โรงเรียนอนุบาลเด็กน้อยนะคะ น่ารักมากเลย สนามเด็กเล่นเด็กน้อย กำลังเดินกลับกันนะคะ ทุกๆคน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ คุณ pink Japan ค่ะ